สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family พาเช็ดกระจกเนาะ
ฝนตกออกนอกบ่ได้
ตกออกนอกบ่ได้ แต่นี่ก็เปียกแล้ว
เช็ดกระจกทำความสะอาดร้านจักหน่อย อ่ะ ร้านค้าของเฮาเนาะ สินค้าหลากหลายบริการ มุมเครื่องดื่ม อันนี้เครื่องดื่มว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มเพื่อความซู่ซ่า อ่ะ มีหลายยี่ห้อบ่ได้เอ่ยดอก พี่น้องเบิ่งเอาว่ามีหยังแหน่เนาะ ส่วนนี้ยังบ่ได้แช่ เพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อเขาเจ้าจะเอาอยู่นี่นี่ เอาอยู่ในนี้ เอาอยู่นี่ นี่ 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 มันสิเย็นเลย หลายรสหลายชาติหลายยี่ห้อหลาย แล้วแต่เลือกเอา ดื่มแล้วเฮ็ดให้ขยันขันแข็งก็มี นะ แล้วดื่มแล้วถามหาคนดังก็มี ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีเบิด ยายแก้วกำลังทำความสะอาด ร้านนี้เป็นร้านขายของเบ็ดเตล็ดซุอย่างซุแนว ว่าตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ ข้าวสารน่ะนี่ ไอติม ผู้ใดเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ร้อนๆ อยากเย็นๆ หวานๆ ชื่นใจชื่นใจก็ ไอติมแช่แข็งแช่เย็น ราคาย่อมเยามีตั้งแต่ 5 บาทจนฮอด 20 บาท เลือกซื้อได้ตามกำลังเงิน เอาพากย์ได้ไหมล่ะผู้เจ้าของคลิป
เอาพากย์รถเจ้า
อ่ะ ร้านปรับปรุงใหม่เนาะ พนักงานขายของเรา พนักงานขาย มุมสวยๆ งามๆ ก็มี ลิปสติกหลายสีหลายแบบ หน้าขาวหน้าเนียน
แป้งครับ
แป้งพับแป้ง สารพัดแป้ง ข้าวโขบอันนี้ กาแฟดีมอนโอวัลติน หลายอย่างหลายแนวเนาะ มุมทางนี้ มุมสุขภาพ ผงซักผ้า ยาสีฟัน แชมพูสระผม ยายแก้วพารีวิวร้านมื้อนี้ ผงซักผ้า แพมพอกแพมเพิร์สของผู้ใหญ่ของเด็กน้อย สุภาพสตรีมีเบิด ถุงมือสำหรับชาวสวนยางเกษตรกร สำหรับลกหญ้าเข้าตัวนี้ กันหนามไมยราบได้พร้อม ฝอยขัดหม้อ ไม้จิ้มฟัน มีไม้จิ้มแข้วนำ เอาไปดึงขึ้นจะได้หั่น ไม้จิ้มฟัน บ่แพงพี่น้อง 12 บาท จิ้มอยู่เบิดปี จิ้มจนแข้วว่อง น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผ้าหอม น้ำยาซักผ้า ป้องกันกลิ่นอับกลิ่นชื้นนะ หรือจะเป็นอาหารด่วนๆ มาม่า โจ๊ก เค้ก ได้เบิด <coughs> แล่นผ่าฝนปวดหัวตัวฮ้อน เฮาก็มียาสามัญประจำบ้าน พาราเซตามอล ยาหม่อง ยาแมง แมลงสัตว์กัดต่อย ยาแก้ไอ คอกๆ แคกๆ ถืกเลขถืกเบอร์ อยากสังสรรค์ ขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่าก็นี่ มี อีกจักเทื่อเนาะ พนักงานขายเฮา <laughs> อ่ะ ปิด เบิดแล้ว
อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family เนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ผู้เข้าติดตามก็ได้ อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ มีหน้าที่เปิดกับปิดเท่านั้น เจ้าของช่อง